อืม ว้า เป็นลูกเต๋า แล้วก็ อืม มีอีกไหมอ่ะ อันนี้ก็จะมีแต่ลูกเต๋า แบบเนี้ย โอ้ สาม สอง หนึ่ง ห้า อันนี้มันต้องลอกพลาสติกออกด้วย ว้าว ว้าว หืม อ๋อ ว้าว แบบ หืม อันนี้จะเป็นแบบ feel เกมเหมือนเนาะ โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า ว้า บี ที เอส card ก็จะเป็นแบบ ก็จะบอก อี พี อย่างเงี้ยเหรอ อืม ถ้าใครได้ดู Run BTS มานี่คือแบบ อันนี้เป็นแบบภาพความทรงจำเลยนะแต่ละตอน อ๋อ นี่ตอน spoil แท้ๆ อันนี้ก็สนุก อันนี้ก็สนุก อย่างห้า <laughs> มันก็สนุก <laughs> ตอนนี้ตลกมาก อ๋อ อันนี้คือไล่ อี พี เลยเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อ อ๋อ ต้องย้อนกลับไปดูอีกรอบแล้วล่ะ คืออันนี้จะเป็นเกม Run BTS ก็ เขาน่าเขาจะมี คู่มือมาให้เราต้องไปศึกษาให้ดีอีกรอบนึง ของขวัญพี่ก้า ของขวัญคนชนะ นี่ตลกมาก ชอบตอนนี้มากอะ ก็ เกม อันนี้น่าจะเป็นคู่มือเหรอ ลองดูของภาษาอังกฤษนี่ นี่ก็เป็น feel คู่มือหรือวิธีการเล่นใดๆ โอ้ อืม อันนี้อะไร อาร์มี่ ว้า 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 อ๋อ ว้า โอ้ ว้าว อ๋อ โอ้ มาเป็นบอร์ดเกมใหญ่เลย นี่ก็คือจะประมาณนี้ โอ้ อืมอันนี้บอกอะไรไม่บอก นี่ อันนี้คือ อันนี้คือการบอกอะไรหรือเปล่า ติดตามตอนต่อไปนี่กี้ว้าว Memory อันนี้แบบอะไร อันนี้ก็จะเป็น แบบ Memory เรื่องราวของ Run BTS ทั้งหมด ตอนนี้สนุกมากมากมาก อันนี้ก็น่ารักตอนนี้ เนี่ยแหละภาพ โอ้โห ภาพ คือเรา เราชอบภาพรวมหมู่มากๆเลย คือถ้าบางทัน บางทันแข่งกันเป็นกลุ่มนะ ชนะทีมงานสุดๆอ่ะ เขาจะช่วยกันแบบ ให้รอดไปได้ แต่ถ้าบางทันอ่ะ ภาพนี้น่ารักมาก แต่ถ้าบางทันอ่ะ แข่งกันแยกคนนะ เป็นรายคนนะ คือแบบไว้ใจกันไม่ได้แบบสุดๆอ่ะ แถมแต่ละคนรู้ทันกันด้วยนะ น่ารักมาก ดี มันเป็นภาพความทรงจำที่น่ารักมากเลยนะ อ๋อ โอ้ย อันนี้ภาพนี้น่ารักสุด อันนี้ อันนี้วันนั้นสนุกมาก <laughs> นี่คือชุดพี่จินออกแบบนะครับ และน้องจงกุกก็ได้ใส่เข้าไป เพื่อนเนาะ อ๋อ นี่ไง เป็นภาพที่แบบ เขาก็คือเก็บมาปล่อยเพื่อการนี้เลยใช่ปะ เออ ว้า อ่า นี่คือน่ารักมากอะ นี่ตอนอำลานะครับ ภาพนี้ เห็นไหมเห็นไหม ว้า เป็นการเก็บภาพความทรงจำที่เลิศมาก เซล ไว้ติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวศึกษาการเล่นเกม ก็ เจอกันตอน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ บ๊ายบาย